เสร็จไปอีกหนึ่งงานครับ สระน้ำ น้ำจะออกสีฟ้าฟ้า ครีมครีมหน่อย น้ำธรรมชาติค่อยๆผุดออกมา สามวันน่าจะเต็ม เต็มสระ นี่กับพื้นที่ หนึ่งไร่ พื้นที่หนึ่งไร่ รอฝนตก ดินน่าจะทรุดลงหน่อย หนึ่งไร่สูงหนึ่งเมตร กลางทุ่งนา โอเค ปิดจ็อบครับ ยังไงเดี๋ยวผมก็ ขอตัว เก็บของ เดินทาง เดี๋ยวเจอกันใหม่ น่าจะ เมษา ได้สระหนึ่งลูก กับ ถมที่หนึ่งไร่ สูงหนึ่งเมตร น่าจะเมตรกว่า โอเค ครับ ขอตัว